เออเป็นไงหักหลบแบบดิจิทัลดิจิทัลรู้จักบ้านน้อง สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมคือเจ๊เกลียวที่อยู่โดนรถเฉียวอยู่กลางถนนวันนี้นะครับเราจะมากอบโกยกอบโกยเงินนี่ครับคุณเห็นกล่องขาวๆนี่ไหมเราจะไปถอนเสาแล้วเอาเหล็ก
ไปขายกันนะครับทุกคน
บอกเลยแม่รวยแน่นอนไม่ว่าจะฆาตกรเป็นตัวอะไรเราจะทำการโดเหล็กเขาไปขายให้ได้ครบทุกอันโดยขายหมดเลยโอ้โหชิบหาย อย่าไว้อย่าไว้คุณผู้ชมคุณผู้ชมอย่าไว้มันมาแล้วมันมาแล้วคุณผู้ชม ว้ายข้างหลังโอ้ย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 ไม่เอาไม่เอาอย่าทำหนูหนูอย่าทำอย่าทำฉันเลยฉันแค่จะมาเอาเหล็กไปขายนะฉันไม่ได้ทำอะไรฉันไม่ได้ขออะไรกำไรอะไรมากมายอย่าทำอะไรฉันเลยนะ ทำอะไรฉันเลย อย่าทำอะไรฉันเลย อย่าทำอะไรฉันเลยอือนั่น baby นั่น baby โอ้ baby baby เบพาไปหาเพื่อนปาดปาดปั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 ด วิ่งโอ้โหอย่าอย่าอย่านะอย่านะฉันแค่ขโมยเหล็กแค่อันเดียวแกจะโกรธอะไรฉันนักหนาวะเนี่ยฉันขโมยเหล็กแค่อันเดียวเองแกจะโกรธอะไรฉันนักหนาขอสักอันตอนนี้ไม่ค่อยมีขอทำตู้นี่ไงตอนนี้กูถอนเลยไอ้ชิบหาย โอ้ยเร็วบอก
มึงถอนต้นนี้ใช่ไหมมึงงั้นมึงโดนต้นนี้แล้วกัน
เฮ้ยน้องหยองมาช่วยไปแล้วน้องหยองขอบใจมากขอบใจมาก ขอบใจมากนะเบบี เราจะไม่ลดความวับ
อ้าว เกือบไปแล้วกูโอ้ถอนไม่จะเสร็จอยู่แล้ว
มันไปวางแถบแน่เลยครับ ไอ้หมอนั่นมันไปวางแถบแน่เลยคุณผู้ชม ไปมันไล่แล้วมันไล่แล้วหนึ่งคน ไปเราจะไปวิ่งเราจะเอาเสาไปขาย ต้นหนึ่งได้ประมาณสองสามร้อยแน่นอนตอนนี้เจ๊กเลี้ยวเจ๊กเลี้ยวต้องแอบไม่งั้นมันจะเห็นเจ้าเจ๊กเลี้ยวอยู่ที่ไหน มันวางแถบแล้วคุณผู้ชม
แต่ วาย
อย่าอย่า <laughs> โอ้ยบ้าเอ้ยไอ้บ้าเอ้ยไอ้บ้าเอ้ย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 อย่าอย่า
เงินน่ะหนา อันหนา
ฟันเอาติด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  โดดข้ามมาโดดข้ามมาโอเค ไปเดี๋ยวพี่หิวให้นะพี่หิวให้นะพี่มีกัญแจพี่หิวไวมากบอกเลยว่าพี่มีกัญแจ ถึงพี่จะไม่ได้เอาเสาไปขายพี่ไม่มีตาอ่ะเดี๋ยว
โมลี่มันโมลี่เลยเร็วมันโมลี่ตะลุงไปเร็ว
หิวคุณลุงได้ตายจากเราไปอย่างช้าช้า ตอนนี้เหลือเครื่องอีกสี่เครื่อง กับเสาตรงนี้ที่ถอนไปแล้วไปไปปั่นเครื่องดีกว่ามึงไม่ตรงไม่ถอนแล้วเสาอะ เอาชีวิตรอดก่อนไม่เอาแล้วตังค์เฮ้ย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  ไป ตามตรูมานี่รอยเท้าอยู่นี่ตามพี่มานะน้องตามพี่มาอยากได้พี่ก็ตามพี่มา จ้ะ อันนั้นนะอันนั้นนะอยากได้พี่ก็ต้องตามพี่มานะจ๊ะอันนั้นนะเห็นเห็นเขาเห็นนะตัวเขาเห็นนะตัวเองเขาเห็นนะตัวเองเจ๊เลี้ยวเจ๊เลี้ยวจุกวิ่งวนไปวนมาวิ่งวนย่าตรงนี้ดูเหมือนว่าดูเหมือนว่าเขาจะใกล้มาเต็มทีใกล้มาเต็มทีแต่เขาอ้อมมาครับนั่นนะเรารู้เรารู้เขาอ้อมมาเราดูไฟกระพริบที่เท้าเราจะรู้ว่าเขาจะอ้อมไปทางไหนบ้างนะครับบอกเลยว่าตรงนี้เราวนได้ทั้งวันนะครับเราวนได้ทั้งวันตรงนี้ต้องเอาไม้ลงอือเป็นไงเป็นไงล่ะไอ้หนุ่มพ่อหนุ่ม Trapper เจอพี่หน่อยเป็นยังไง เจอพี่หน่อยเป็นยังไง ไปเราวิ่งตรงนี้ยังมียังมีไม้ให้จุกอีกยังมีไม้ให้จุกอีกไม่ต้องกลัวพ่อหนุ่ม Trapper บอกเลยว่าอย่ากลัวอย่ากลัวอย่ากลัวอันนั้นนะมีอ้อมมีอ้อมเราต้องดูไฟแดงที่พื้นเราจะรู้ทันทีว่าเขาอ้อมไปไหนมาไหนโอ้สปินมาสปินมาอาทิตย์ชาอาทิตย์ชูว้าวอาทิตย์ชูมันไม่กลัวไหมมันไม่กลัวไหม อู้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะดักเหรอจะดักพี่เหรอบอกเลยว่าเจ๊เลี้ยวเนี่ยไม่เคยเลี้ยวหลังให้ใครนะครับไม่เคยเลี้ยวหลังให้ใครไม่เคยชะแง่ชะเงี้ยชะแง่หน้าให้ใครหน้าเนี่ยบอกเลยนั่นนะจะดักเราอย่างนั้นเหรอ ว้าว ว้าวยาฮูอุ้ยมันกระทืบไม้ทิ้งไปแล้วเฮ้ยมันกระทืบไม้ทิ้งไปแล้วฮะคุณผู้ชมอ้าวดังนั้นเราจะต้องโอ้ยเมาส์ไอ้เมาส์โผล่อะไรตรงเนี้ย เฮ้ยมันมาแล้ว เอ้ยเออตรงนี้มีแมสอยู่บอกเลยเออโอ้ยโดน โอ้ยเจ๊กเลี้ยวเจ๊กเลี้ยวเจ๊กเลี้ยว มันหนีเลยอ่ะบอกไม่เอาแล้วคนเนี้ยเป็นไงเห็นรอยสักพี่แม่รู้ไหมรอยสักเนี่ยพี่ไม่ได้มาเล่นๆนะรอยสักเนี่ยมันมาจากรอยปากการู้หรือเปล่าสายเด็กนั่งเขียนตั้งนาน
พ่อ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 หนูอยากวาดรูปอ่ะ
พอไม่มีกระดาษให้วาดหรอกนะลูกก็เลยเต็มแขนเลยนะฮะอย่างที่เห็นนะเฮ้ยตอนนี้ ล้มแล้วหนึ่งคนเราจะต้องตามไปแบบเงียบๆตามไปแบบเงียบๆเฟี้ยวฟ้าวรู้สึกว่าจะเป็นชั้นใต้ดินแน่นอนเราจะวิ่งไป วิ่งนำหน้าเขาไป เราจะวิ่งนำหน้าเขาไป เจ๊จ้าเอาเข้ามาดิเข้ามาดิอันนั้นนะวางไปแล้วเขาวางไปแล้วเนี่ยด้วยความไม่รีรออะไรเขาวางไปแล้วเขาอุ้มอีกแล้ว เออเป็นไงล่ะเอาดิอ้าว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  เออเขาเรียกว่ารับแทน เขาเรียกว่ารับแทนด้วยความวีรบุรุษวีรบุรุษเจ๊กเลี้ยวเจ๊กเลี้ยวเจ๊กเลี้ยวพวกใหญ่มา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 เออไม่โดนหรอกอีหนูไปไปเจ๊กเลี้ยวเจ๊กเลี้ยวเจ๊กเลี้ยวชูเชี่ยวเจ๊กบอกไม่ไหวเลยหน้าแบบเนี้ยดูหน้าสิมันซีดไปหมดแล้วดูหน้าผมสิให้เกียรติหนวดจิ๋มผมบ้างรู้เปล่าหนวดจิ๋มผมไม่ได้มาง่ายๆนะกว่าจะตัดได้ทรงเนี่ยมันยากขนาดไหนรู้หรือเปล่า ไอ้ Trapper ตัวเมื่อกี้อยู่ไหนฉันจะจับหักคอให้แหกไปเลยมันไปไหนแล้ววะคุณผู้ชมไปปั่นเครื่องดีกว่าไม่โม้ละ เราจะมีแท็บปะวะเดี๋ยวไปแปะเองจะร้องไห้นะฮะโอ้อ้าว
ไอชิบหาย
ปล่อยฉันไปเถอะนะ Trapper ฉันสัญญาไว้แล้วฉันจะไม่ถอนเสานายฉันขอโทษฉันจะไม่พัง trap นายอีกแล้วปล่อยฉันไปเถอะนะปล่อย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 ยกมือขึ้นโอ้ยจับ โอ้ยมันจะโดนต้นกอจะแล้ว มันจะโดนต้นกอแล้วเพื่อนเพื่อนอยู่ไหนโอ้เพื่อนขอบใจขอบใจที่เป็นห่วงกันเพื่อนถ้าออกไปได้ฉันจะเลี้ยงนมสดแก้วหนึ่งเลยนมปั่นด้วยอ่ะแถมให้สองแก้วโอริโอใส่โอริโอเพิ่มก็ได้นะแถมท็อปปิ้งห้าบาทมาช่วยฉันทีเพื่อน
เพื่อน
เพื่อนจ๋า เพื่อนโอ้ยมันวางแถบอีกแล้วเพื่อนมันวางแถบมึงวิ่งลงมามันมันเห็นรอยเท้านะเพื่อนมันเห็นรอยเท้ามันเห็นรอยเท้านะเพื่อนเต็มหลังแน่มึงตาย ตายแน่นอนตายอืม แล้วเจอกันใหม่นะ แล้วเจอกันใหม่นะ What? โถ่เอ้ย เรียบร้อยเอาละครับเจ๊กเดียวเราก็ไม่มีชีวิตรอดไปขายเสานะครับโอ้โหแย่เลยแย่เลยนะครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาก่อนนะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะจ๊ะที่สำคัญอย่าลืมกดซับนะ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ
จิ้ว